ครับสวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม Microsoft Office Word นี่ครับ Microsoft วิธีการ ใช้โปรแกรม Microsoft Word ขั้นพื้นฐานนี่นะครับ วิธี ใช้โปรแกรม เราคุมดำที่เมาส์นะครับ ลากเมาส์แล้วก็ อยากได้ตัวหนังสือหนาก็ติ๊กเข้าไป ติ๊กอีกทีก็เป็นตัวหนังสือ ไม่หนา ตัวเอียงก็มีครับผม อันนี้จะเป็นที่ ขีดเส้นใต้นะเส้นใต้นะครับ หรือเราอยากจะได้ลายแบบสองขีดก็มีแบบขีดเดียวดำๆก็มี แบบเป็นขีดเป็นจุดเป็นจุดก็มีครับแบบขีดยาวๆก็มี หลายแบบหลายสไตล์ครับเราชอบแบบไหน หรือ แบบเส้นพิมพ์ เราก็เลือกได้ตามสบายครับผม เราจะเลือกแบบไหนแบบไหน ได้หมดครับผม นี่แหละครับ อันนี้มีทุกแบบครับผม หรือว่าเราจะเทสี เส้นใต้ เส้นข้างล่าง แต่เราจะเลือกสีก็ได้ดำก็ได้ แดงก็ได้ครับผม หรือว่าเราจะเลือกสีอะไร ก็ได้ครับผมเราจะเอาสีดำเหมือนเดิมก็ดำก็ได้ครับผม นี่แหละครับ อันนี้ก็คือตัวหนังสือขีดค่าครับผม สมมติว่าขีดค่าไม่เอาแล้วเนี่ย ขีดค่านี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นสี เอาลองเอาเป็นสีแดงก็แล้วกัน อ๋อตอนนี้ไม่ได้ เราจะให้ขีดเขียนค่า ลองเปลี่ยนสีใหม่ ขีดเขียนค่า ทีก็ อันนี้ ต่อมาครับผม เราจะทำให้ ทำเป็นสูตร แคปล็อก เราจะทำเป็นสูตรนะครับผมเลข2แล้วก็ O นี่นะครับ เราก็ ลวดเอาเลข2นี่แหละครับ ก็เป็นสูตร S ห้อย2 O ถ้าเราอยากจะทำ4ยกกำลัง3เราก็ลองเราก็ทำได้ เราก็เข้ามานี้นี่แล้วก็ได้ครับผม นี่ ทำแบบนี้ก็ได้ ครับผม ก็ลองนำไซดูนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ชอบก็ ไม่เอา อันนี้ก็เหมือนกันไม่เอาเหมือนกันทำไม่ชอบ ต่อมาครับผม อันนี้คือสไตล์ของตัวหนังสือครับเราชอบแบบไหนสไตล์ แบบว่ามีเงามีอะไร ก็ว่ากันไป ต่อมาก็คือขนาดของตัวหนังสือ เราจะทำให้มันเล็กมันใหญ่ได้หมดครับผม นี่ครับ เราจะเอาแบบไหน ชอบตัวเงาหรือชอบตัวอะไร แบบมีเงาเงา จะเอาแบบนี้ นี่ครับผม ถ้าสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวหนังสือได้ครับผม อันนี้เราชอบตัวหนังสือแบบไหน แบบเราจะเอาแบบไหน เราก็เลือกได้ครับผม นี่ครับ เราชอบแบบหนาแบบบาง ได้หมด แบบเอียง ต่อมานะครับ เราก็เทสีก็ได้ครับ อาจจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือ ให้เป็นสีอะไรอะไร ให้เป็นสีขาวสีแดงสีฟ้าสีเหลืองเอาได้หมดครับ นี่ครับ ต่อมาเราไม่ชอบตัวหนังสือเรามายกเลิกก็ได้ครับ สมมติว่าเรา ชอบแบบไหน หรือเราไม่ชอบสมมติว่าเราไม่ชอบครับผม เราก็แค่คลิกเข้าไป ติ๊กเข้าไป เราก็มายกเลิกได้ครับผม นี่ครับ อันนี้ให้ตัวหนังสือใหญ่ อันนี้ให้ตัวหนังสือเล็ก ใหญ่ เล็กใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเล็กลงมา อันนี้สีพื้นหลัง นี่ครับอันนี้คือสีพื้นหลัง ดำอัตโนมัติ ต่อมานะครับ ต่อมา อันนี้แทรก เราจะแทรกใต้ตารางก็ได้ครับ เราจะเอาแบบไหน อ้าว เราจะเอาแบบนี้เอา3ตาราง หรือว่าเอา2เอา2ก็ได้3ก็ได้ เอาลงแบบนี้ก็ได้ นี่คือการวาดตารางนะครับผม นี่เราคลิกไปแล้วก็ได้ หรือเราจะเอาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ จะเอาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ เลือกได้ตามสบายครับผม ไม่มีปัญหาครับเลือกได้ตามสบาย เราจะเอาเส้นเอาขอบได้หมดครับผม ถ้าเราไม่เอาเราก็ย้อนกลับ เราไม่เอา เราก็เลือกได้ตามสบายครับผม นี่ครับ สมมติว่าเราจะออกแบบเป็นหัวเรื่อง หัวเรื่องอะไร หัวเรื่องที่1หัวเรื่องที่2นี่ครับ อันนี้ สมมติว่าเรา มีตัวหนังสือเยอะๆ ทำให้ดู หลังจากนั้นเราก็ เอาระยะห่าง ของตัวหนังสือ เราจะขยับขึ้นมาอีกก็ได้ สมมติว่าเราเอาเป็น0นี่6พิกเซล ระยะห่างกัน ถ้าเป็น12ก็ห่างไปหน่อย6อันนี้0ครับ ระยะห่างเป็น0อันนี้ก่อนก็เป็น0 หมายถึงจากหน้ากระดาษ นี้ลงมาครับ จากข้างบนลงมาข้างล่าง เราจะขยับซ้าย ขยับซ้ายขยับขวา นี่ครับ เราจะขยับเข้ามาอีกก็ได้ ให้เสมอกันก็ได้ นี่คือการตั้งกระดาษนะครับผม ขนาด เราจะปิดลงไปเราจะเอาขนาดไหน สมมติว่า เอาขนาด A4 อันนี้ A3 A3 ก็ต้องเป็นกระดาษใหญ่หน่อย A4 ก็กระดาษเล็กๆประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นซองจดหมายนะ ส่วนอันนี้ เราจะเอาแบบแนวตั้งหรือเอาแนวนอน นี้เราเลือกได้ครับผม เลือกกระดาษได้ระยะ เว้นวรรคเข้าไป ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ